สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Kabtan Channel วันนี้นะคะเราจะมากิน เมนูวันหยุด วันอาทิตย์ค่ะก็มีไข่เจียวหอมแดงแล้วก็อะไรกัปตัน
แล้วก็
ต้มยำกุ้งนะคะ
ต้มยำกุ้ง
นี่ของกัปตันใส่ข้าวไปเลยค่ะ เหมือนข้าวต้มนะคะ มาจ้าเดี๋ยวเราจะมาเริ่ม กินกันเลยวันนี้ไม่ค่อยสบายนะคะกินต้มๆอ่ะกัปตัน
สวัสดีครับผมโลกการที่แม่วันนี้ กินต้มยำครับ
สวัสดีค่ะมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Kabtan Channel มาค่ะทุกคนเริ่มเลยหิวข้าว ไปหาวัตถุดิบมาแต่เช้า ต้มยำกุ้งใส่เห็ดนางฟ้า
พ่อมะนาวอ่ะ
เห็ดอะไรเห็ดอะไร
แล้วก็เปรี้ยวแล้วลูก เห็ดฟาง พูดผิดนะคะ แล้วก็เห็ด ญี่ปุ่น อร่อยทุกคนซดน้ำร้อนๆ ก็คือไม่ค่อยสบายนะคะเราก็เลย หาเมนูอะไรที่มันแบบว่า นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย
กินเข้าไปให้หมด
หอมอร่อย
ซดน้ำเข้าไป
เห็ดฟางลูก
กินมา กินข้าวต้มด้วย
ลูกชายเป็นเหมือนข้าวต้มเลยนะคะถ่ายให้เพื่อนๆดูสิ ซดน้ำเลย อร่อยนะคะ ตามจริงแล้วว่าจะเอาเป็น ต้ม ซี่โครง ต้มแซ่บซี่โครง มันไม่มีมันมีแต่ กระดูกเล้งอ่ะทุกคนกระดูกเล้งก็มีเนื้อหมูติดอยู่แต่ว่าไม่
แม่ แม่ ทำไมน้ำมัน
เอ้า เอาออกลูก ติดมาแล้วมั้งติดกระถุงมาแล้วมั้งทิ้งไป
มีกระเหม็นนะเอาไปทิ้งลืม
กินคู่กันกับไข่เจียว กว่าจะตื่นกว่าจะไปหาวัตถุดิบทุกคน เป็นข้าวเที่ยง อร่อย ใครอยากก็ไปซื้อมาอะไรกับตัน ซื้อมาทำได้
มาหน่อย
สุดยอดเลยไหม
ยอด
ทุกคน ได้เยอะ เห็ดฟางก็อร่อย สด ซื้อมาทำเองวัตถุดิบมันสดทุกคน เลือกเองกับมือ หอมแดง แค่ไข่แก้หวัด กุ้งเราเอาไซส์ใหญ่เลยทุกคนเนี่ย บึ้ม อยู่ของลูกชายนะคะ ข้าวต้ม
เอาข้าวอีกไหม ข้าวใส่อีกหน่อย
เอาข้าวอีกไหม อร่อยไหม ทำไงอร่อยอ่ะ ยอด ทุกคน อร่อย เสียงลูกชายซด
น่ากินหอมแดง
เอาไหม เนี่ย เอาไหม
หอมในนี่ก็มี
ไข่เจียวหอมแดงนะคะ เป็นคู่กัน อร่อยมาก ก็จะเหยาะซอสลงไปทุกคน
อ่ะ อ่ะ ได้แล้วนะ
แม่บอก
เดี๋ยว อ่ะ ลูกชาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Kabtan Channel กันไปเยอะๆ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาทำอะไรกิน จะมาถ่ายให้ดูตลอดค่ะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ บ๊ายบาย นี่นะจ๊ะ อร่อยมาก แม่ของเราหิวข้าวแล้ว